Benz VITO คันนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะท่านผู้ชมยังไม่ได้จดทะเบียนปี 2023 ครับตอนที่ออกมานะฮะเลขไมล์วันนี้ 30,000 กิโลราคาหายไปเป็นล้านเลยใครหา VITO อยู่นะบอกได้เลยว่าดูคลิปนี้ให้จบครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถตู้นะฮะจากค่าย Mercedes-Benz ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆครับเพิ่งได้ตัวเข้ามานะฮะท่านผู้ชมนี่คือ Mercedes-Benz นะครับ VITO นะครับ119 CDI Tourer Select ปี 2023 ยังไม่จดทะเบียนนะจดปีนี้ก็เท่ากับจดปี 2025 สีดำคู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบเนี่ยท่านผู้ชมผมอยู่กับประวัติรถคันนี้นะเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับแล้วก็เป๊ะมากๆไม่มีทำการแบบชนมาหรือว่าอะไรมาเลยแค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะเท่านั้นวันนี้ไมล์แค่ 30,000 โลนะใช้งานน้อยมากๆนะฮะรถ2ปีนิดๆตัวนี้ออกห้างป้ายแดง3,100,000 3,100,000นะท่านผู้ชมวันนี้ใช้งานไป 30,000 กิโลนะฮะกับอายุรถ2ปีกว่าราคาหายไปเป็นล้านเหลือแค่ 1,989,000 บาทโอ้โหนะราคาดีมากๆเลยใครหามือสองอยู่นะอย่าพลาดคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมประวัติชัดเจนครับนะฮะเราเช็คแล้วผมเช็คแล้วมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะรถเพิ่งซื้อเข้ามานะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดป้ายทะเบียนไม่มีก็เพราะว่ายังไม่ได้จดนะครับตัวนี้นะฮะไฟหน้าเป็น LED High Intelligent Light System ครับมีไฟ Daytime ไฟตัดหมอกไม่มีนะตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 จุดนะครับโลโก้เบนซ์ดาว3แฉกดวงใหญ่มาดูห้องเครื่องกันนะรถมีริ้วรอยท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้เปิดฝากระโปรงสมบูรณ์มากท่านผู้ชมตัวนี้นะ 2.0 ลิตรดูดิเบนซ์อาร์ดีเซลล้วนนะดูโครงสร้างท่านผู้ชมน็อตไม่ขยับเห็นไหมเกรด A เลยน็อตฝากระโปรงนะฮะน็อตแก้มต่างๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดสีเดิมทุกชิ้นมาดูเครื่องยนต์ครับตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรรหัส OM 654 นะทนมากๆท่านผู้ชมนะฮะโคตรทนเลยพละกำลัง 190 แรงม้าแรงบิด 243 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic เนี่ยผมสตาร์ทรถอยู่นะท่านผู้ชมเห็นไหมเดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะครับสมบูรณ์สมบูรณ์นะฮะคันนี้ใครหาอยู่นะฮะอยากให้แบบ เนี่ยซื้อรถมือสองมันต้องได้แบบนี้ได้สภาพแบบนี้ได้ประวัติแบบนี้ได้ไมล์น้อยแบบนี้ นะครับมาต่อกันที่ด้านข้างนะฮะล้อแม็กอลลอยตัวนี้มาพร้อมยางมิชลินไพมาซี่ซีรีส์ของยาง 235/55 R17 ดอกยางก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำ มือเปิดเป็นสีดำ มาดูภายใน โครงสร้างเกรด A ท่านผู้ชมนะฮะผมรับประกันเลยว่าน็อตไม่ขยับ มาดูภายในเบาะหนังสีดำเห็นไหมครับ เบาะหนังสีดำคอนโซลสีดำแอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอมีมาให้ นะครับแอร์ออโต้โอ้ใหม่มากนะกระจกบานหน้าก็ไม่มีแตกร้าวไม่มีสะเก็ดหิน นะครับแล้วก็หลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันดูดิดูหนัง นี่ดูแผ่นเพจนี่นะ เห็นไหม stop ภาพเนี่ยผมถ่ายภาพตรงนี้ stop ไว้ได้เลยเช็คประวัติได้เลยท่านผู้ชมนะฮะ มาดูภายในต่อครับห้องโดยสารประตูสไลด์ไฟฟ้านะ เบาะแถวที่2เดี๋ยวผมใส่ให้นะท่านผู้ชมยังไม่ได้ใส่เบาะสภาพดีมากๆนะตัวนี้เป็น11ที่นั่งนะครับ หลังคาสะอาดเนี่ย เป็น captain seat นะตัวหน้าเนี่ยนะฮะสามารถเดินเข้าไปได้แถวหลังแอร์ตรงตามจุดพรมพื้นยังใหม่อยู่เลยดู เห็นไหม ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ คลิปเลยท่านผู้ชมหารถมือสองไมล์น้อยนะสภาพดีประวัติดี ต้องแบบนี้นะฮะโครงสร้างผมรับประกันนะ พูดไปแล้วในคลิปนี้เลยว่าไม่ชนไม่คว่ำไม่จมน้ำระบุในสัญญาซื้อขายได้ อ่ะมาต่อกันที่ด้านท้าย ด้านท้ายมีสัญลักษณ์นะฮะ VITO Tourer นะฮะกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ด้านท้าย มีมาครบ มาดูโครงสร้าง น็อตไม่ขยับน็อตไม่ขยับใช้คำนี้เลยน็อตไม่ขยับรางนงรางน้ำชัดเจนเดิมๆนะครับและนี่ เห็นไหมความใหม่ นะฮะของเบาะแถวที่3รางเลิงใหม่กิ๊บนะฮะ warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่นะครับใครหาอยู่รีบเลย ไปไวแน่นอนนะคันนี้ มา ด้านขวาของตัวรถมาดูในตำแหน่งผู้ขับขี่กัน นะครับของเดิมของแท้นะน็อตไม่ขยับ กระจกขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะดูปีกเบาะท่านผู้ชมนะนี่เบาะเมนวลนะ ดูปีกเบาะนะ ไมล์30,000พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังเกียร์คอ9 speed นะครับนี่ไฟหน้าเบรกมือไฟฟ้าช่องแอร์พวงมาลัยดูหนังนะ หนังเดิมเนี่ยหนังไมล์30,000นะเนี่ยมันต้องเป็นคลื่นๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหม มี paddle shift ด้วยนะครับท่านผู้ชมเลขไมล์อยู่ตรงนี้ นี่ 30,700 กว่าโล นะครับรับประกันไมล์แท้เลยนะฮะท่านผู้ชม ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่ไฟไหม้ไม่จมน้ำนะฮะเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายได้เลยนะครับช่วงล่างเนี้ยบผมไม่ได้ลองขับให้ดูนะในคลิปนี้แต่คันนี้บอกได้เลยว่าไปไวแน่นอน ใครหารถตู้อยู่นะฮะโดยเฉพาะ VITO ดีเซล กำลังมองหาอยู่อย่าเพิ่งไปดูที่ไหนนะฮะแวะมาดูคันนี้ผมก่อน ผมเชื่อว่าถ้าหา VITO อยู่มาดูคันนี้ผมปฏิเสธผมไม่ออกผมตั้งถูกที่สุดในเว็บไซต์เลย นะครับใครสนใจนะฮะท่านผู้ชม 091-5577695 เบอร์ผมครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนนะฮะว่านำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับมาเจอกันเนี่ยต้องเจอรถที่ดีแบบนี้ด้วยครับ